สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เมย์ก็จะพาเลาะไปชมนะคะ โรงเรียนนะคะ ตอนวัยเยาว์นะคะ กับวัดนะคะ วัดที่เมย์เคยอยู่แบบโรงเรียนติดกับวัดนะคะ เป็นพื้นที่ของวัดนะคะ ก็โรงเรียนวัดโพธิ์ทองนะคะ ก็ตอนสมัยเมย์เด็กๆนะคะ ก็ครอบครัวเมย์พี่น้องๆก็มาเรียนกันที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนใกล้บ้านนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นสถานีเรียกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะ ประจำตำบลนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนู้นนะคะ โรงเรียนก็จะเข้าได้หลายทางนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ตรงไหนสะดวก ก็สอบตนะคะ ทำสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ การส่งเสริมนะคะสุขภาพนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะเพื่อนๆค่ะ เข้าไปด้านในนู่นนะคะ บรรยากาศก็สวยงามนะคะ ต้นไม้สวยมากเลยนะคะ ก็บรรยากาศข้างในนะคะ สอบตประจำตำบลนะคะตำบลคำหยาดนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ข้างในสวยมากๆเลย ขอถ่ายดอกไม้หน่อยนะคะ <laughs> สวยดี ก็ภายในนะคะ บริเวณก็สวยงามนะคะ ก็สถานีนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ในหมู่บ้านนะคะตำบลคำหยาดนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปเลาะโรงเรียนเก่านะคะ ที่เมย์เคยเรียนนะคะก็แวะหลายทางนะคะ บรรยากาศนะคะ ก็สายแล้วนะคะ เมย์ก็ไปหลายที่นะคะ ก็ทำคลิปเก็บๆไว้นะคะ <laughs> ทำคลิปเก็บๆไว้ส่งงานพี่ยูก็บรรยากาศรอบๆนะคะร่มรื่นนะคะ ตอนนี้สายแล้วนะคะ เมย์ปั่นเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้จักรยานเมย์ใช้ได้แล้วนะคะ เมย์ก็เลาะหาทำคลิปนะเผื่อวันไหนที่เราไม่ว่างนะคะ นี่นะคะโอ้โหมะม่วงนะคะ ออกช่อเยอะมากเลยนะคะต้นนู้น บ้านเมย์ก็ไม่รู้จะติดดีหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะ ประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ด้านนี้ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าจะอยู่ติดกับวัดนะคะ เมย์ก็เลาะมาทางบ้านเมย์ก็จะเข้าทางนี้สะดวกกว่านะคะ เมย์ก็จะปั่นเข้าไปเลยนะคะ <laughs> ก็จะมีสนามกีฬาเด็กฟุตบอลของเด็กๆนะคะ เพราะว่าช่วงมันมีแค่ชั้นประถมนะคะ ตรงนี้นะคะนี่นะพื้นที่ก็ติดกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้เป็นวันอะไรนะคะ ไม่รู้นักเรียนเรียนกันหรือเปล่าเขาเงียบหรือว่าเป็นช่วงปิดเทอมก็ไม่แน่ใจนะ เงียบๆนะคะ ก็บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะตรงตึกนี้นะคะ ก็มีแค่ชั้นป.6 นะคะ ตอนสมัยเมย์เรียนนี่เมย์เป็นป.7 รุ่นสุดท้ายนะคะ เป็นป.7 รุ่นสุดท้ายของโรงเรียนนะคะ ก็เมื่อก่อนเพื่อนเมย์เป็น สหการผู้ช่วยอยู่นี่น่าจะเกษียณไปแล้วนะคะ เพื่อนเมย์ ก็บรรยากาศก็เงียบๆนะคะ โรงเรียนในชนบทนะ เรียนในชนบทนะคะ วาย นี่นะคะ เด็กเล่นนะคะ ว้าปั๊บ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  ก็บรรยากาศนะคะนี่นะคะ เรียนกำลังเข้าเรียนแล้วนะคะ8 โมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เด็กก็จะไปจอด รถนะคะ นี่นะคะฮักนะ ฮักนะโพทองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศภายในโรงเรียนนะคะ ก็เด็กนักเรียนก็เข้าเรียนกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะจอดรถไม่ให้แอบเขานะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถของโรงเรียนนะคะเพื่อนๆค่ะนั่นนะคะโรงเรียนกับพื้นที่จะ ไปถึงตรงนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีแค่มัธยมศึกษาปีที่6นะคะ ก็โอเคนะคะ พาเลาะมาชม <laughs> บรรยากาศนะคะ โรงเรียนเก่าที่เมย์เคยเรียนนะคะ ก็ วัดโพทองนะคะ ฮักหน้าโพทองนะคะ วิสิตประชานุเคราะห์นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นโรงเรียนในวัยเยาว์ของเมย์นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ มาเยี่ยมชมโรงเรียนเก่ากับเมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ